ปาก การบูชาไอ้ไข่นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นอยู่กับการถวายของ เท่านั้นนะครับแต่ต้องบูชาอย่างมีสติ ไม่เดือดร้อนตัวเองและยึดหลักปฏิบัติในด้านการปฏิบัติทำความดีนะครับการคิดดีทำความดีนะครับและการขอพรกับไอ้ไข่แล้วนะครับเราต้องมีความขยันหมั่นเพียรด้วยเราขอสิ่งไหนเราต้องทำตามสิ่งนั้นเราอยากจะให้อะไรสำเร็จเราต้องลุยกับสิ่งนั้น วัตถุมงคลเนี่ยคือสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกอย่างที่ผมย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกคิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตแค่นั้นเองนะครับในเมื่อเราคิดดีแล้วคิดบวกแล้วคิดต่อการที่จะให้การที่จะมอบแล้วสิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาในชีวิต ในเมื่อวันนี้นะครับเราขอพรอยากจะร่ำรวยอยากจะมีโชคลาภอยากจะมีเงินเยอะๆนะครับผมบอกได้เลยพระอาจารย์คนหนึ่งบอกว่าความบังเอิญเหรอนะครับหรือว่า ปาฏิหาริย์เหรอนะครับพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่า มันไม่มีหรอกนะครับมันจะเกิดขึ้นในเมื่อคุณกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลนำพากำหนดให้เราเกิดมาแล้วนะครับแต่เราจะมีความสุขได้ยังไงนะครับเราจะได้รับผลนั้นได้ยังไงนะครับ เราต้องพยายามนะครับมีความคิดที่คิดบวก และกระทำสิ่งที่เราต้องการแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราอยากรวยเราต้องขยันให้มากขึ้น ในเมื่อเราไม่รู้เราต้องศึกษาให้มากขึ้นนะครับในเมื่อเราอยากจะเป็นเหมือนเขานะครับเราต้องพยายามนำตัวของเราเนี่ยเข้าไปอยู่กับคนที่สำเร็จคนที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาโอเคนะครับในการบูชาวัตถุมงคลก็จะประมาณนี้ถ้าผมพูดผิดพูดตกหรือว่าพูดไม่เข้าใจยังไงผมต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยรับรองว่าบูชาวัตถุมงคลแล้วเจริญยิ่ง ขึ้นไปนะครับร่ำรวยร่ำรวยขอได้ไว้รับแน่นอนขอพรไอ้ไข่นะครับไม่ว่าสิ่งใดๆเกิดจะเกิดขึ้นไม่ว่าสิ่งไหนที่เรามีปัญหานะครับโดยเฉพาะผมขอพรไอ้ไข่แล้วนะครับส่วนมากนะครับอยู่ประมาณ 80% เลยทีเดียวที่จะประสบผลสำเร็จนะครับสิ่งที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จมันอาจจะยังมาไม่ถึงอาจจะเป็นเพราะว่าผมขอพรไม่ได้ขอพรยิ่งใหญ่อะไรมากมายแต่ขอพรในสิ่งที่สอดคล้องนะครับอย่างเช่นผมเข้าโรงพยาบาลนะครับและได้คิวนัดผ่าตัดเปลี่ยนไตแล้วได้ยินข่าวว่าโอ้โหนานเสียเหลือเกินอีก2ปีถึงจะได้เปลี่ยน แต่นะครับผมมีความรู้สึกอย่างเงี้ยผมก็ขอพรกับไอ้ไข่ ผลปรากฏว่าคิวเลื่อนขึ้นมาให้ผมตั้ง2ปีและได้ผ่าตัดตอนนี้ผมได้ผ่าตัดเปลี่ยนไตเรียบร้อยแล้วจากคนที่นะครับจากคนที่แบบใช้ชีวิตแบบ ผมพูดได้เลยว่าช่วงชีวิตที่ผมผ่านมาเมื่อกี้เหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ ตกนรกในร่างกายนะแต่ไม่ใช่ตกนรกในเรื่องของจิตใจสภาพจิตใจของผมนะครับไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ผมเนี่ยขุ่นเคืองหรือว่าไม่สบายใจได้นานเพราะว่าผมคิดปุ๊บนะครับไม่สบายใจปุ๊บเราก็วางเราก็ปลงให้เป็นนะครับเราคิดพยายามหาสิ่งไหนที่มาคิดล้างนะครับหรือว่าคิดบวกนั่นเองแค่นั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมว่าตกมันนรกทั้งเป็นคือร่างกายเราต้องไปนอนฟอกเลือดเฉยๆนะครับลองฟอกเลือดโดนเจ็บโดนอะไรแค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายแต่ทุกวันนี้นะครับชีวิตของผมเปลี่ยนไปเหมือนได้เกิดใหม่พ่อให้ได้มอบไตมอบชีวิตของผมอีกครั้งหนึ่งและได้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมขอพรแล้วเลื่อนคิวให้ผมนะครับผมจึงได้ผ่าตัดเปลี่ยนไตในวันนี้ถ้านะครับผมไม่ขอพรและยังไม่ได้เอาตามคิวที่โรงพยาบาลกำหนดไว้ตั้งแต่ที่แรกตอนนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนไตผมอาจจะไม่มีแรงมานั่งไลฟ์สดณตอนนี้นะครับอาจจะนอนพักผ่อนแล้วในตอนนี้ ใครที่ติดตามผมตั้งแต่ที่แรกรู้อยู่แล้วนะครับรู้อยู่แล้วว่าแต่ก่อนผมทำคลิปท่านย้อนไปดูนะเสียงผมจะแผ่วมากและจะพูดเหมือนคนไม่มีแรงแต่วันนี้นะครับเสียงที่ผมพูดชัดแจ๋วแต่วันนี้เสียงฝ่านิดนึงนะครับเสียงอาจจะแหบๆนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้กินน้ำนั่นเองพูดเยอะนะครับพูดเยอะเมื่อเรามีกำลังนะครับเราก็อยากจะทำงานเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เรารักเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอย่างตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ตอนนี้ประมาณช่วงเวลาสัก4 ถึง 5 ทุ่มนะครับ ทำไมผมถึงมาไลฟ์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่านะครับ ผมเคยอยู่จุดนั้นมาแล้วนะครับจุดไหนจุดที่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย จุดที่ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยอย่างเช่นนะครับเมื่อผมเจ็บป่วย ผมวางแผนไว้ผมเป็นคนที่ชอบทำนั่นทำนี่หลายๆอย่างวันหนึ่ง สิ่งที่เราเคยทำแต่วันหนึ่ง เราไม่สามารถทำมันได้ นะครับ และสิ่งหลายๆอย่างสิ่งต่างๆที่เราเคยวางแผนไว้ เหมือนโดนตัดขาแล้วหกล้ม แล้วได้แค่มองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราหวังไว้สิ่งที่เราทำเนี่ย เราอยากจะทำเราอยากจะสานต่อนะเว้ย แต่มันทำไม่ได้ นี่แหละครับ มันเหมือนชีวิตเหมือนเรา ขาดแข้งขาดขาไปแล้วไม่สามารถทำได้ถ้าเราทำถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันส่งผลให้สุขภาพเราในสิ่งที่เขาจำกัด มันไปทิศทางที่ไม่ดี เราก็ต้องหยุดความฝัน ครับ ฉะนั้นนะครับวันนั้นคือวันที่ผมรู้สึกว่าชีวิตของผมเนี่ยอยู่ในจุดที่แบบว่า ไม่สามารถทำอะไรได้รู้สึกเสียดายมากเสียดายอะไรรู้ไหมครับเสียดายโอกาสที่ผ่านมา เสียดายในสิ่งที่เรา อยากจะทำแต่ทำไมเราไม่ทำวะ ในเมื่อสิ่งที่เราคิดไว้แล้ว ในเมื่อมันทำได้ แล้วเราทำไมไม่ทำเลย นะครับพอถึงณตอนนั้นเราจะรู้คุณค่าของเวลาเราจะรู้คุณค่าว่าชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรมากมายเยอะแยะที่ต้องการที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างเรารักอะไรเราชอบอะไรเราอยากพูดอะไรเราอยากกินอะไรเราอยากจะบอกรักใครเราอยากจะให้ใครมีความสุข นะครับ ตอนที่เรายังแข็งแรงตอนที่เรายังมีโอกาสเรากลับไม่ทำเราแค่รอเวลาแต่เมื่อมันสายเกินไป เรากลับเรียกร้อง นะครับ เพราะฉะนั้น ชะตา ไม่ได้กำหนดเราแต่สิ่งที่บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่กำหนดเรา ก็คือความคิด ความคิดของเรานะครับความคิดที่ รอเวลาความคิดที่ไม่กล้ามันจะมีหลายอย่างนะครับเรารู้ไหมครับว่า คนเราคนหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีอยู่สองจิตด้วยกัน หนึ่งตนแต่มีสองจิต บางครั้งนะครับเราอยากจะไป บางครั้งคนหนึ่งเฮ้ย เราอยากจะไป ตลาดว่ะอะไรประมาณนี้ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ยอย่าไปเลย ไปทำไมมันเสียเวลา บางครั้งเราอยากจะ ทำอะไรล่ะ เราอยากจะไป ทำบุญนะครับเราอยากจะไปวัด มีคนนึงบอกว่าเฮ้ย ตัวเอง อย่าไปเลย ไปทำไมทำบุญ เสียเวลานอนพักดีกว่า ทำบุญแล้วได้อะไร ทำบุญแล้วเกิดอะไรขึ้นเสียเวลาไหมเสียเงินไหม นะครับแต่อีกคนนึงเฮ้ยเราอยากจะไปว่ะ เราอยากจะสะสมบุญ เราทำแล้วเรามีความสุขนะเว้ย เราจะไปนะครับคนคนหนึ่งมันจะมีสองจิตไว้ย้อนไว้แย้งกันอยู่ที่ว่านะครับเราจะเอามุมไหนออกมาใช้มุมไหนจะแรงกว่ากันในเมื่อวันนี้เรารู้แล้วว่า1คนเนี่ยมี2จิต2เหมือน2คนอยู่ในร่างเดียวนะครับมันจะมีทั้งดำทั้งขาวทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะครับมี2ด้านหมดเหมือนเหรียญเลยนะครับเราต้องเอาด้านที่ดีนะครับพยายามเอาด้านที่ดีออกมาใช้เอาพลังดีที่ดีออกมาใช้ พลังสิ่งนั้นจิตสิ่งนั้นก็คือ นะครับ ก็คืออะไรใช่ไหมครับ ก็คือความคิดของเรานั่นเองนะครับความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้านะครับเราอยากจะมีชีวิตดีๆเราอยากจะมีความสุขนะครับเรามีความสุขได้เลยนะครับทุกขณะทุกเวลาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความคิดนะครับ โอเควันนี้นะครับเป็นการที่มา present ในวัตถุมงคลและเป็นการพูดคุยกันระหว่างผมประสินนะครับก็ไม่ได้คุยกันมานานอาจจะพูดบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยแต่สิ่งที่ผมพูดออกมาผมพูดออกมาด้วยใจจริงด้วยความสัตย์ซื่อสิ่งไหนที่เกิดขึ้นมานะครับในชีวิตของผมนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมทำทุกอย่างผมปฏิบัติทุกอย่างด้วยความซื่อตรงนะครับสิ่งที่ไหนที่ผมพูดนะครับผมพูดออกมาจากใจจริงๆ ผมพูดได้เลยนะตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมพูดในต้นรายการแน่นอนนะครับผมไม่ชอบนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ปล่อยวางนะแค่ผมไม่ชอบนะครับคนที่พูดแล้วทำไม่ได้ ผมอยากจะให้ทุกคนพูดแล้วทำนะครับพูดแล้วทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่เราคิดว่าทำแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองและต่อคนอื่นและต่อสังคมนั่นเอง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะนะครับให้ทุกคนได้ขอพรกับไอ้ไข่เหมือนเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ องค์นี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์ รุ่นรับทรัพย์ปี 56ครับเป็นองค์ขนาด 6 นิ้วยืนพนมมือ ความสูงอยู่ที่ 6 นิ้วดูความสวยงามนะครับดูเนื้อจะออกเนื้อดำและใต้ฐานนะครับจะมีคำว่าเด็กวัดเจดีย์ ไอ้ไข่นะครับตามภาพที่เราเห็นเลย จากองค์นี้นะครับเราดูหน้าตาของท่านท่านจะมีหน้าตาลักษณะยิ้มแย้มมากนะครับเหมือนมีความสุขมองท่านทีไรเหมือนให้พร วันนี้ผมได้ครอบครองท่านนะครับผมรู้สึกดีใจและรู้สึกดีมากเพราะการที่ผมได้บูชาท่านมาในวันแรกนะครับผมมีความรู้สึกว่านะครับผมมีความสุขผมมีความอบอุ่นและผมสัมผัสได้คือผมไม่ได้สัมผัสแบบว่าเฮ้ยผมมองเห็นนะผมมองเห็นแล้วผมได้คุยอะไรมากมายไม่ใช่นะครับผมความ สัมผัสเหมือนผมคือความรู้สึก ในความนึกคิดในตัวของผมเองนะครับว่า ท่านได้มาอยู่และได้แสดงนะครับได้แสดงสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ผมได้รับทราบไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความฝันหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น บอกได้เลยครับว่าท่านองค์นี้นะครับแรงจริงๆถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกนะครับจะเห็นแล้วหรือว่ารู้อยู่ดูคลิปผ่านๆน่าจะเห็นน้องเทคิวนะครับที่บอกว่าเห็นไอ้ไข่นะครับและวันก่อน น้องเคคิวก็ได้มาหาผมนะครับอยู่ที่ร้านนี้แหละพอมาหาผมปุ๊บได้เขาเดินเข้ามาในห้องผมและเขาก็บอกว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาบอกว่าผมนั่งทำงานแพ็คของอยู่เพื่อส่งวัตถุมงคลไอ้ไข่ให้กับทุกคนนี่แหละนะครับเขาก็เดินออกไปหาผมเขาบอกว่า พระสิน เมื่อกี้เห็นน้องสองคน เราก็บอกน้องไหนไอ้น้องผมน้องสาวกับหลานเหรอไม่ใช่ เห็นน้องเขานั่งเล่นอะไรอยู่ไม่รู้อยู่ในตรงแถวแถวบริเวณหิ้งไอ้ไข่พระสินนั่นแหละ อ้าวละเห็นยังไงเห็นกี่คน เห็นสองคน นั่งหันหน้าใส่กันเหมือนเล่นอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เล่นนั่งเล่นกันเขาไม่ได้สนใจเราหรอกว่างั้น ผมก็เลย อ๋อ แล้วก็เลยถามเขานะครับว่า เขาเล่นแล้วเป็นไงบ้าง เขา มีหน้าตายังไงสีหน้ายังไงเขาก็ไม่มีสีหน้าอะไรนะเขาก็รู้มีความสุขแต่ว่า คนหนึ่งจะโตมาก ไม่เคยเห็น คนหนึ่งจะโตมากไม่เคยเห็น ผมก็เลยเอะใจเฮ้ยโตมากคือมีอายุแล้ว คือเขาไม่เคยเห็นแต่ในความรู้สึกของผมคือ เออว่ะ โต และนะครับสิ่งที่ผมคิดว่า เออว่ะตรงว่ะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ผมนะครับได้ บูชาวัตถุมงคล องค์นี้มา ครับได้บูชาวัตถุมงคลองค์นี้มาซึ่ง วัตถุมงคลองค์นี้คือปี56และได้ผ่านการ ปลุกเสกตั้งแต่ปี56นะครับ และแต่ก่อนนะครับผมก็มีวัตถุมงคลของปีล่าสุดอย่างเช่นปี63มี59 63นะครับและ62ผมจะมีพศแต่พศลึกๆอย่างเงี้ยผมไม่มีถือว่านะครับวัตถุมงคลชนิดนี้องค์เนี้ยสร้างแค่ 3,999 องค์เท่านั้น นะครับ 3,999 องค์ซึ่งถือว่าสร้างน้อยมากในจำนวนคนที่ต้องการในประเทศไทยจำนวน70กว่าล้านคนเนี้ยนะครับถือว่าผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้บูชาผมก็รู้สึกมีความรู้สึกปลื้มใจนะครับมีความรู้สึกดี ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าวันใดวันหนึ่งคนอื่นอาจจะเป็นเจ้าของก็ได้วันนี้นะครับ วัตถุมงคลทุกชิ้นทุกชนิดท่านเลือกเจ้าของไอ้ไข่เลือกท่านครับ บางครั้งบางทีบางจังหวะถ้าไม่ใช่ของเราก็ไม่ได้บูชา มา ผมให้ดูท่านใกล้ๆนะครับผมให้ดูท่านใกล้ๆไม่ขอจับนะขอซูมนะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับหน้าตาของท่าน ดูหน้าตาของท่านยิ้มไหมครับ นี่ยิ้มจริงๆนะครับยิ้มจริงๆยิ้มแบบมีความสุขมาก นี่แหละครับคือวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์ของแท้ของแท้เราต้องดูพอดูแล้วนะครับเราจะมีความรู้สึกว่า เหมือนท่านนะครับมีจิตวิญญาณจริงๆนะครับคือปกติก็มีจิตนั่นแหละแต่ดูเหมือนท่านแบบ มีชีวิตนะครับ ฉะนั้นนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นเวลาอันสมควรและเป็นโอกาสที่ดีในการขอพรกับไอ้ไข่วัตถุมงคล รุ่น รับทรัพย์ ปี 56 ครับ มานะครับก็พร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติ กุมาระไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเม อิติอิติกุมาระไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเม อิติอิติกุมาระไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภะวันตุเม ขอพรได้เลยนะครับ สาธุสาธุสาธุ ครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคล ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับสิ่งที่เราขอพรในตอนนี้ขอให้ดลบันดาลให้คำขอพร คำบนบานหลายๆต่าง ของทุกๆคนนะครับจงสำลิดผลประสบผลสำเร็จด้วยเถิดด้วยทุกคนที่บูชาด้วยทุกคนที่ขอพรณตอนนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีจิตศรัทธาในวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์ เมื่อ เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตเมื่อมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิต เขาจะ ไปบูชาวัตถุมงคลและไปช่วยบำรุงพัฒนาพระพุทธศาสนาและ ครับจะบอกชื่อเสียงไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้ดังก้องให้คนทั่วโลกทั่วประเทศได้รู้ได้สัมผัสโดยเฉพาะวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์ ครับ ขอให้ทุกคนจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ